ย่านการค้าตลาดพลาซ่าอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับเมื่อวานนี้ก็เป็นไปอย่างคึกคักเช่นเดียวกันครับ โดยอย่างที่บอกนะครับคุณผู้ชมครับว่าหลังจากที่ประชาชนนะครับได้จำนวนมากในออกมาใช้สิทธิ์ในเรื่องของการเลือกซื้อเสื้อผ้าสีดำนะครับเพื่อที่จะสวมใส่ร่วมแสดงความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้ประกอบการร้านค้าเสื้อผ้าในตลาดพลาซ่านะครับก็เปิดเผยว่าก่อนหน้านี้บรรยากาศการค้าขายในพื้นที่เนี่ยค่อนข้างที่จะซบเซาเนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวแล้วก็มีการปรับปรุงนะครับพื้นที่ของตลาดรูปแบบใหม่ทำให้ลูกค้านะครับลดลงอย่างต่อเนื่องขณะที่ข่าวการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระพันปีหลวงนะครับเกิดขึ้นอย่างกระทันหันส่งผลให้ร้านค้าหลายแห่งครับได้เตรียมสินค้าเนี่ยไม่ทันก็เลยต้องนำสินค้านะครับเสื้อผ้าสีดำที่มีอยู่ในสต็อกได้ออกมาจำหน่ายชั่วคราว อย่างไรก็ตามครับหลังจากที่รัฐบาลได้มีการเปิดให้ประชาชนได้ใช้สิทธิโครงการคนละครึ่ง พลัส บรรยากาศการซื้อขายกลับมาคึกคักทันทีครับเพราะว่าประชาชนจำนวนมากออกมาเลือกซื้อสินค้านะครับโดยเฉพาะเสื้อผ้าสีดำอย่างต่อเนื่องเนื่องจากสามารถใช้สิทธิ์นะครับลดหย่อนค่าใช้จ่ายได้ถึงครึ่งของราคาจริงส่งผลให้ยอดขายของร้านค้าภายในตลาดเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดโดยเฉพาะเสื้อยืดและก็เสื้อเชิ้ตนะครับรวมไปถึงผ้าระบายที่มีระบายอากาศได้ดีขึ้นที่มีการจำหน่ายตั้งแต่ราคา สองร้อย บาทขึ้นไปซึ่งก็ถือว่าเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมสูงสุดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ส่วนลูกค้าที่ใช้สิทธิ์โครงการนะครับก็บอกว่าในเรื่องของการใช้สิทธิ์เนี่ยบอกว่ามีการเพิ่มนะครับยอดขายเนี่ยของทางร้านเนี่ยมากกว่าเท่าตัวครับช่วยให้ผู้ประกอบการรายย่อยมีรายได้เนี่ยหมุนเวียนสามารถที่จะพยุงนะครับกิจการต่อไปได้ถือว่าเป็นมาตรการที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับท้องถิ่นได้อย่างเป็นรูปธรรมแม้ว่าอยู่ในบรรยากาศแห่งความโศกเศร้าแต่ว่าชาวหาดใหญ่ก็ยังคงออกมาจับจ่ายด้วยความสงบเรียบร้อยสะท้อนถึงความร่วมแรงร่วมใจของประชาชนที่ได้ร่วมแสดงความอาลัยและก็ร่วมกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัดไปพร้อมกันอย่างงดงามครับ
โอ้ยตลาดเงียบมากเลยค่ะน้องแบบว่าไม่มีลูกค้าเลยวันวันหนึ่งลูกค้าแบบว่านับคนได้อะวันหนึ่งแต่ว่าวันนี้เป็นวันแรกที่ว่าใช้คนละครึ่งก็ลูกค้าก็สามารถมากกว่าเดิมเนี่ยตอนนี้ก็เปิดแล้วเปิดบิลการใช้คนละครึ่งเลย ดีใจมากเลยค่ะ <laughs> ทำให้รู้สึกว่าเออเราว่า ได้มียอดขายมากกว่าเดิมอะค่ะโครงการนี้คือว่าดีมากเลยสำหรับแม่ค้านะเพราะว่าจากปกติลูกค้าเราก็เข้าใจว่าเงินมันหายากพอมีอย่างนี้ขึ้นมาคือคนสามารถจับจ่ายได้เยอะกว่าเดิมเนี่ยก็บอกให้ลูกค้าทุกคนนะคะที่ว่าในพลาซ่าเนี่ยคือถนนมนตรีหนึ่งตรงนี้ที่ริมถนนเนี่ยทุกคนก็แม่ค้าทุกคนมีกระเป๋าตังค์คือว่ามีถุงเงินทุกคนเลยสามารถมาจับจ่ายใช้สอยกันได้เลยนะคะ
ธรรมดาตั้งแต่ย้ายมาอยู่ตรงนี้นะเมื่อก่อนนั้นขายอยู่ด้านโน้นถูกไหมถึงตั้งแต่ย้ายมาตรงนี้ก็ขายได้แต่ว่าเมื่อช่วงสองเดือนสามเดือนที่ผ่านมานี้ยอดแย่มาก คนละครึ่งวันแรกก็นี้ได้สแกนสามเจ้าแล้วค่ะ ก็ดีใจค่ะดีใจแล้วก็ได้ที่สแกนมาก็คือเสื้อดำทั้งนั้นเลย ไม่มีเสื้ออื่นได้ที่ได้สแกนทีค่ะถ้ามีโครงการดีๆเรื่อยๆมันก็จะดีสำหรับเศรษฐกิจประเทศไทยเลยนะคะแบบไม่โกงโกงอะไรแบบนี้โอเคใช้ได้เลย